สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลาย หลังจากที่ผมวกวนเวียนว่ายกับการทำ fan-made อยู่เป็นเดือนๆวันนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่ผมได้พูดถึงจักรวาลหลักดราก้อนบอลเสียที หลังจากมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ตอนที่ ห้าสิบสอง เนี่ยได้ทำการปล่อยออกมาเรียกได้ว่าตอนนี้ไม่มีการบู๊กันนะ แต่มีเรื่องราวที่มันเนี่ยโคตรน่าพูดและน่าสนใจอย่างมากมาย ก็ก่อนที่จะดูคลิปนี้แนะนำให้ไปดูมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ตอนที่ ห้าสิบสอง ก่อนนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่ามันมีแบบถูกลิขสิทธิ์นะในมังงะพลัสใครที่แบบบ่นว่าพี่ผมไม่มีเงินที่จะดู พี่ผมหาดูไม่ได้เนี่ยแหละมังงะพลัสแบบถูกลิขสิทธิ์แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะฮะก็ถือว่าเป็นการฝึกภาษาไปแล้วกัน แต่ถ้าใครแบบว่าพี่ผมไม่ถนัดภาษาอังกฤษเลยอ่ะผมทำการแปลไว้ให้แล้วนะครับขายของนิดนึงก็ไปดูซักคลิปก่อนหน้านี้ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับไม่ต้องบ่นกันว่าผมดูไม่รู้เรื่องสำหรับคลิปในวันนี้ผมจะมาพูดถึงท่าสุดโหดกระโดดยิงที่สุดของโกคูเท่าที่โกคูเคยมีมา Ultra instinct สุดยอดสัญชาตญาณอัตตานิยม ผมพูดรวมกันเลยทีเดียวละกันเพราะว่ามันมีชื่อเรียกเนี่ยหลายชื่อมากๆสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาพูดถึงของเก่าที่นำมาเล่าใหม่ตามสไตล์อาจารย์ทุเรียมากันอีกครั้งหนึ่งคือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมอาจจะพูดถึง Ultra instinct เนี่ยมาบ่อยมากๆเลย แต่ว่าคลิปวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปที่มันเจาะลึกเข้าไปแบบลึกกว่าเดิม คือไม่แน่นะอาจจะมีคนที่ดูช่องนี้แล้วสามารถใช้ Ultra instinct ก็ได้เนี่ยใครจะไปรู้ได้ ก็ไปเรื่อยนะเอาเป็นว่าเราจริงจังกันดีกว่าก่อนที่คนจะด่าว่าช่องนี้ทำไมมันไม่เคยจะจริงจังอะไรสักที งั้นเรามาขอย้อนความเดิมเพิ่มเติมสาระเข้าไปหน่อยละกันว่า Ultra instinct มันคืออะไร มันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมมันสำคัญมากๆที่โกคูจะต้องไปให้ได้ และทำไมโกคูเมื่อเป็นได้แล้ว และไม่สามารถกลับมาเป็นไปได้โอเค เดี๋ยววันนี้จะย้อนแบบว่าให้มันลึกเข้าไปเลย ก่อนอื่นเลยเรามาเข้าใจความหมายของคำว่า Ultra instinct ก่อนสำหรับ Ultra instinct ถ้ารากศัพท์คำดั้งเดิมเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย จะต้องอ่านออกเสียงว่ามิกาเตโนโกคุซึ่งมันเป็นการเล่นคำซึ่งมันมีความหมายว่าความเห็นแก่ตัวแต่ตรงนี้นะครับผมขอพูดก่อนแล้วกันนะครับว่าไอความเห็นแก่ตัวหรืออัตตานิยมเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่ามันเป็นการแปลผิดนะครับของผู้แปล เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ความหมายนี้อย่างแน่นอนนะครับจากบริบทที่ว่าการใช้ Ultra instinct ของโกคูเนี่ยคือมันตรงข้ามกันอย่างแน่นอน แต่แน่นอนแหละว่าหลายคนก็คงยังงงอยู่ใช่ไหมครับว่าสรุปความหมายมันคืออะไรกันแน่ถ้าจะให้ผมบัญญัติความหมายของมันและทุกคนเข้าใจแบบง่ายที่สุดเลยเนี่ยมันก็หมายความว่าการต่อสู้โดยใช้ร่างกายของมันตอบสนองเอง ก็คือเวลาที่คุณเนี่ยใช้ skill ในการต่อสู้ Ultra instinct นี้คุณนะครับเวลาคุณจะต่อยเอ่ยหรือเวลาคุณตั้งรับในการหลบการต่อสู้ของคู่ต่อสู้นะครับคุณไม่ได้ใช้สมองในการตั้งรับ ไม่ได้ใช้สมองในการต่อสู้ใส่ศัตรู แต่คุณนะครับใช้ร่างกายของคุณตอบสนองในการตั้งรับและการโจมตีนะครับนี่แหละครับเป็นจุดหลักเลยเป็น point หลักเลยของการใช้ Ultra instinct ซึ่ง Ultra instinct มันก็มีแยกเป็นสองจำพวกอีกนะก็คือจำพวกแรกเป็น Ultra instinct ที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ และจำพวกที่สองก็คือ Ultra instinct ที่มันสมบูรณ์แบบ ที่มันไม่สมบูรณ์แบบเลยนี่ก็คือเป็นร่างหัวดำนั่นแหละครับก็คือการโจมตียังไม่ perfect หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่การตั้งรับเลยเนี่ยอาจจะ หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าแบบเป็นหัวเงินเลยเนี่ยก็คือการโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การตั้งรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้นะครับเป็นพื้นฐานเลยนะถ้าคุณดูดราก้อนบอลคุณก็จะทราบในจุดนี้คือตรงนี้เนี่ยอธิบายและย้ำทุกคลิปแล้วนะครับแต่ก็จะมักจะมีคนมาพูดแล้วก็มาโต้แย้งว่าพี่พี่พี่พูดอะไรนี่พี่ไม่เคยรู้เลยหรือไงว่า Ultra instinct นี่มันเป็นพันปลือผมก็เลยจะต้องตอบไปทุกครั้งแล้วก็น่าจะทุกคลิปเลยว่าก็เป็นพันนี้แหละน้อง Ultra instinct อ่ะที่มันไม่สมบูรณ์อ่ะมันก็คือหัวดำไงน้องก็คือโจมตีมันยังไม่แข็งแรงงั้นพอโจมตีมันไม่แข็งแรงงั้นการตั้งรับที่แข็งแรงมันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบไงแต่ Ultra instinct แบบหัวเงินฮันเวลาโจมตีเนี่ยมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และการตั้งรับมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบไงน้อง <laughs> สรุปผมจะใต้ดีหรือผมจะสุพรรณดีเนี่ยเอาเป็นว่าหัวดำเป็น Ultra instinct แต่มันยังไม่สมบูรณ์แบบส่วนหัวเงินเป็น Ultra instinct ที่สมบูรณ์แบบที่สมบูรณ์แบบย่อมดีกว่าไม่สมบูรณ์แบบอ่ะเข้าใจแค่นี้ก็เพียงพอแล้วและแน่นอนหลายคนก็ต้องสงสัยอีกว่าปีครับพีครับแล้ว Ultra instinct นี่มันมีมานานแล้วยังเงินหรือว่าเพิ่งมีซึ่งจริงๆแล้ว skill การใช้ Ultra instinct มันเป็นรากฐานของการต่อสู้ของนักสู้ทุกคนในเรื่องดราก้อนบอลหากย้อนไปตั้งแต่อาจารย์คนแรกของโกคูจนถึงอาจารย์ปัจจุบันของโกคูเราจะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วทุกอาจารย์ทุกคนของโกคูจะพยายามบอกใบ้หรือมีเทคนิคอะไรที่มันคาบเกี่ยวกับ Ultra instinct หมดทุกอย่างเลยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในทางด้านการต่อสู้ถ้าเป็นหลักของการต่อสู้ที่แท้จริงทางด้านความนิ่งความสงบแล้วแล้วก็ Ultra instinct จะเป็นสิ่งที่มันตอบโจทย์มากที่สุดเลยเอาง่ายๆนะ Ultra instinct จริงๆมันควรจะเป็นรากฐานของนักสู้ที่ดีทุกคนแต่ว่ามันเป็นจุดสูงสุดไงจุดสูงสุดของนักสู้ที่จะสามารถเข้าไปถึงได้เอาง่ายๆนะความยากของมันแม้กระทั่งเทพทำลายล้างยังไม่สามารถเข้าไปถึงได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่มันแบบว่ายากโคตรๆเลยแต่มันไม่ได้หมายความว่าเทพทำลายล้างที่ไม่สามารถใช้ Ultra instinct ได้เขาจะอ่อนแอกว่าคนที่สามารถใช้ Ultra instinct ได้เพราะ Ultra instinct มันเป็นเพียงแค่ skill ที่มันเพิ่มความสามารถของคนคนนั้นเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองแต่ว่ามันดันเป็น skill ที่โหดสัตว์รัสเซียไงคนที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะต้องแข็งแกร่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้นแหละครับและความสำคัญที่มันโคตรสำคัญเลยเนี่ยของมังงะ dragonball super ตอนที่ ห้าสิบสองเนี่ยเจ้าเมรุสได้มีการพูดถึงว่า Ultra instinct เป็นเทคนิคการต่อสู้ที่มันขัดแย้งกับการเป็นซูเปอร์ไซย่าเป็นอย่างมากง่ายๆเลยครับการเป็นซูเปอร์ไซย่าเลยเนี่ยมันมีการอธิบายในเรื่อง dragonball หลายครั้งแล้วโอเคแหละก่อนหน้านี้จะมีการพูดถึงเซลล์ เอส นะครับแต่หลักๆการเป็นซูเปอร์ไซย่าได้จะต้องมีความโกรธพอมีความโกรธแล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถเป็นซูเปอร์ไซย่าได้ซึ่งมันจะขัดแย้งมากๆนะครับกับการเป็น Ultra instinct เพราะ Ultra instinct จุดหลักๆเลยก็คือจิตใจคุณนะครับจะต้องนิ่งนะครับแล้วก็แบบว่าว่างเปล่าเหมือนหัวไม่มีอะไรเลยนะครับซึ่งนั่นแหละครับมันเลยเป็นการขัดแย้งกันยิ่งคุณนะครับมุ่งเน้นในการสายใช้พลังมากเท่าไหร่หรือมุ่งเน้นการเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับมันก็จะยิ่งยากมากๆเลยกับการที่คุณนะครับจะใช้ Ultra instinct ได้ ซึ่งการที่เราเห็นผู้เฒ่าเต่าสามารถใช้การต่อสู้ที่สามารถหลบการโจมตีของจิเรนได้เลยเนี่ยเพราะว่ามันมีพื้นฐานจากการใช้ Ultra instinct แต่มันไม่ได้หมายความว่าผู้เฒ่าเต่าเป็น Ultra instinct นะแต่รากฐานกระบวนการฝึกของผู้เฒ่าเต่าตั้งแต่ภาคเด็กจนถึงปัจจุบันเราจะเห็นว่ารากฐานของเขาจะเน้นทางด้านจิตค่อนข้างเยอะการปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างในการโจมตีนะครับจึงไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่ที่ผู้เฒ่าเต่าเนี่ยจะเข้าไปถึงจุดนั้นได้แต่ก็ยังไม่ได้เทพเพียงพอในการเป็น Ultra instinct ใจความสำคัญเลยการที่โกคูจะสามารถกลับไปเป็น Ultra instinct ได้เขาจะต้องควบคุมอารมณ์ของเขาให้ได้ในการต่อสู้โอ้โหมันพูดเหมือนง่ายใช่ไหมแต่มันยากมากๆคิดดูแล้วกันนะครับคนเรานะครับเวลาจะทำอะไรมันจะต้องคิดใช่ไหมครับเวลาคุณโดนเขากระทืบมาโดนคนอื่นต่อยมายังไงคุณต้องคิดโอ้ยฉันเจ็บเหลือเกินแต่การที่ว่าการไปถึงจุดนั้นโดยการที่คุณจะต้องไม่คิดอะไรเลยเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ยากมากๆแน่นอนแหละว่าถ้ามันง่ายเนี่ยเทพทำลายล้างก็คงจะเป็นได้ทุกคนแล้วถูกไหมล่ะและในตอนนี้เองได้มีการเฉลยแล้วว่าพื้นฐานรากฐานของโกคูทำไมมันดูแน่นเหลือเกินแน่นกว่าเบจิต้าเสียอีกทั้งที่โกคูเนี่ยก็ไม่ได้เป็นนักรบชั้นสูงเหมือนเบจิต้าใช่ไหมครับโดยมีการเปิดเผยเลยครับว่าโกคูได้มาฝึกกับชาวดาวยาโดแรตซึ่งชาวดาวยาโดแรตนะครับมีเทคนิคพิเศษนะครับในการควบคุมนะครับคีของตนเองให้สามารถใช้พลังคีของตัวเองเนี่ยให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นได้อ่าหลายคนก็คงจะงงอีกปีพีคีมันคืออะไรมันเหมือนคีหรือเปล่าพี่อ่านี่ไม่ใช่ไม่เหมือนกันคีเนี่ยมันเหมือนพลังภายในนะครับที่เป็นจุดพื้นฐานเป็นรากฐานนะครับของการยิงพลังต่างๆในเรื่องดราก้อนบอลถ้าเป็นการ์ตูนเรื่องอื่นเนี่ยถ้าอย่างนารูโตะเลยเนี่ยมันก็คงจะคล้ายๆกับจักระอะไรประมาณพวกเนี้ยก็คือถ้าคุณสามารถควบคุมจักระได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะง่ายยิ่งขึ้นเช่นกันโกคูนะครับในเมื่อเขาได้มาฝึกกับชาวดาวยาโดแรตนะครับเขาจึงสามารถนะครับควบคุมคีของเขาได้ดีเมื่อเขาสามารถควบคุมคีของเขาได้ดีการใช้พลังของเขาเลยเนี่ยมันจึงพิเศษไปมากกว่าเดิมและแน่นอนและดูเหมือนว่าการใช้ Ultra instinct นะครับมันค่อนข้างสอดคล้องเลยกับการใช้คีนะครับเพราะว่าการที่คุณจะควบคุมจิตใจให้ดีคีคุณจะต้องดีด้วยใช่ไหมครับเมื่อคีคุณดีการควบคุมอารมณ์ของคุณมันย่อมดียิ่งด้วยนะครับมันเหมือนเป็นการสอดคล้องกันนะครับระหว่างสองอย่างนี้จึงทำให้มันก็เป็นการเฉลยนิดๆแหละครับว่าการที่โกคูเป็น Ultra instinct ได้ง่ายกว่าเบจิต้าเลยเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเพราะด้วยเหตุผลนี้นั่นแหละครับซึ่งถ้าจะให้วิเคราะห์จากสถานการณ์ณตอนนี้เลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงแล้วล่ะครับว่าในภาคนี้เรามีสิทธิ์ให้เห็นโกคูนะครับใช้ Ultra instinct ได้อีกครั้งแต่ก็ไม่ได้ confirm นะครับว่าพี่แกนะครับจะใช้ได้แบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าจะมาแบบลักกระปิดลักกระเปิดหรือเปล่านะครับมาหนึ่งนาทีนะครับแล้วก็นอนยาวห้าชั่วโมงไอ้นี้เราไม่ทราบจริงๆนะครับก็ต้องรอลุ้นอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเนี่ยอยากจะเสริมหน่อยละกันคือผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับกับการที่ว่ามีหลายคนเนี่ยมักจะแปลคำว่า Ultra instinct เป็นคำว่าอัตตนิยมนะครับหรือว่าความเห็นแก่ตัว คือจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่รู้นะว่าต้นฉบับเนี่ยใครมันไปแปลอย่างนี้นะตอนแรกนะครับแต่ถ้าแบบว่าเอาแบบว่าญี่ปุ่นรากฐานจริงๆแล้วเนี่ยแล้วก็มองจากเทคนิคการต่อสู้แล้วเนี่ยผมไม่อยากให้ใช้คำว่าความเห็นแก่ตัวหรืออัตตานิยมสักเท่าไหร่ผมอยากจะให้ใช้คำว่าสุดยอดสัญชาตญาณมากกว่าหรือการต่อสู้โดยใช้สัญชาตญาณของตนเองในการต่อสู้ตอบสนองใส่ศัตรูนะครับผมว่าอันนี้เนี่ยมันตรงความหมายมากกว่าเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจากที่ผมสังเกตมาคนไปแปลว่าอัตตนิยมคือความเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับคือตามบริบทท่าทางแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าคุณเอาไปแปลนะครับถ้าไปแปลแบบภาษาญี่ปุ่นใน Google Translate ตรงตัวเนี่ยโอเคแหละมันจะอาจจะได้ความหมายแบบนั้นแต่ถ้าตามหลักเลยนะครับอันนี้ผมไปถามคนที่เขารู้เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นมานะครับเขาบอกว่าควรจะแปลโดยใช้หลักของคันจิมากกว่านะครับซึ่งการแปลโดยใช้หลักคันจิหรือว่าให้ต้นฉบับเนี่ยมาเปิดเผยแล้วเนี่ยผมว่ายังไงความหมายนะครับมันไม่ใช่แบบว่าอัตตานิยมความเห็นแก่ตัวแน่นอนความหมายของมันเลยเนี่ยก็คือการตอบสนองการต่อสู้นะครับโดยใช้สัญชาตญาณมากกว่าหรือง่ายๆนะครับก็คือสุดยอดสัญชาตญาณนะครับซึ่งผมมั่นใจนะตรงนี้ว่ามันไม่ควรเป็นอัตตานิยมนะอันนี้ขอแย้งนิดนึงแล้วกันนะครับคือว่ามีน้องหลายคนมักจะทักมาพูดกับผมว่าพี่ตกลงแล้วเนี่ยท่านี้มันชื่ออะไรนะครับผมอยากจะให้ยืนยันเป็นจุดนี้มากกว่านะครับที่ผมได้อธิบายไปก็โอเคแล้วกันนะครับผมคิดว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะได้ความรู้กันเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับ Ultra Instinct แล้วก็ได้เป็นการพูดคุยกันด้วยแหละครับว่าตอนใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยได้มีการพูดถึงแล้วครับว่าโกคูอาจจะเป็น Ultra Instinct อีกครั้งก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมล่ะครับและแน่นอนในคลิปหน้านะครับเราจะไปเจาะลึกนะครับเกี่ยวกับ skill ใหม่ของเบจิต้าด้วยนะครับวันนี้เราพูดถึงโกคูไปแล้ววันหน้ามีเบจิต้าแน่นอนนะครับเผื่อสาวกของเบจิต้าเนี่ยจะไม่ได้น้อยใจนะครับว่าทำไมผมไม่ทำทำแน่นอนนะครับแต่ว่าอาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนหน้านี้ก่อนนะครับเผื่อว่ามันมี Easter egg บางอย่างเนี่ยที่มันสามารถเติมเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะพยายามเติมให้ละกันนะครับและเหมือนเดิมใครชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ทุกหนึ่งทุ่มวันเสาร์นะครับมีประมูล figure โมเดลในนั้นสามารถไปประมูลได้เลยนะครับอย่าลืมล่ะกด Subscribe ช่องนี้กดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนคุณสำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วขอบคุณครับ